สวัสดีครับวันนี้ผมช่างเอกครับกับช่างเชื่อมสร้างงานสร้างรายได้นะครับวันนี้พามาดูรถพ่วงเข้าด้านหลังนะครับมีเบาะข้างกับเบาะด้านหน้านะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวพ่วงเป็นสีครีมนะครับหลังคาสีเหลืองนะครับตอนนี้ลูกค้าสั่งป้ายแดงมาติดเลยครับผม การนั่งประมาณนี้ครับกว้างเลยนะครับผม โอเคเลยตอนนี้ไม่มีฝาท้ายครับ แค่ทำที่ล็อกหลังเฉยๆนะครับ โช้คคู่หนึ่งแล้วก็โช้คเดี่ยวหนึ่งตัวนะครับผมยางสองเจ็ดห้านะครับผม ขยับเบาะด้านหน้าเข้ามาออกมาอีกนะเพื่อได้นั่งสะดวกนะครับผม สวยงามเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจสอบถามได้ครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ สั่งสีได้ครับผ้าใบสั่งได้หมดทุกอย่างนะครับเข้าข้างหน้าเข้าข้างหลังสั่งได้หมดเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ